ให้ฟัง เราอาจจะฟังผ่านหรือว่าจำได้ก็ไม่ทราบอุปมาเรามีน้ำอยู่แก้วหนึ่งแล้วก็เกลือใส่ไป น้ำก็น้ำเค็มแน่ๆทานไม่ได้ เกลือก็คือบาปน้ำก็คือบุญทำยังไงจะให้บาปเลิกส่งผลและเกลือลดความเค็ม เออก็เอาน้ำไปนี้ไปใส่ ในขันแล้วก็เติมน้ำลงไป นะนี้เกลือมีอยู่แต่ว่ามันเริ่มลดแหละเพราะว่าน้ำมันเยอะกว่ามันเริ่มไปกร่อย จะให้น้ำจืดสนิททานได้ก็ไปใส่แท้งใส่ cooler แล้วก็เติมน้ำให้เต็มโอ้นี่น้ำดื่มแล้วสนิทใจแต่เกลือยังอยู่ไหม ยังอยู่รอน้ำหมดเมื่อไหร่เกลือออกฤทธิ์เลยเหมือนการบาปที่เราทำไว้ไม่ได้ไปไหนนะ โอ้วันนี้ทำความดีบาปมันหายไปแล้วนะพอบาปตกยุงวันนี้ใส่บาตรพระยุงคงไม่อาฆาตเรา ไม่ไม่หมด แต่ว่าเราทำความดีเพิ่มขึ้นบาปก็เลยยังไม่ส่งผลอันนี้ตามน้ำหนักไงเหมือนโยนวัตถุเข้าไปข้างบนน่ะหินก้อนใหญ่กับก้อนเล็กโยนขึ้นไปอันไหนตกลงมาก่อน ก้อนใหญ่ เหมือนกันเราทำบาปเราทำบุญทำบุญมากกว่าบาปบุญก็ตกมาส่งผลก่อนนะฮะนี่ตามน้ำหนัก เพราะฉะนั้น นี่คือการล้างบาปในพุทธศาสนา นะครับสรุปง่ายๆห้าข้อนะครับอาจารย์จะพูดแล้วเราไปทวนให้อีกรอบหนึ่งหนึ่งก็คือ การจะแก้กรรมหรือหนีกรรมนะครับอดีตที่ผิดพลาดเป็นไงครับ ลืมให้หมด ส่วนใหญ่คนก็ไม่ลืมนะอดีตนะแต่เฉพาะที่มันผิดพลาดจำมันนั่นแหละที่เป็นความดีลืมแล้ว แต่ที่เป็นความชั่วจำนั่นแหละอันนี้เราทำงานตรงกันข้าม นะครับงานที่แท้จริงก็คืออดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดสองความชั่วทั้งหลายไม่คิดทำเพิ่มขึ้นเด็ดขาดเล็บเด็ดขาดขีดเส้นใต้สองเส้นปิ๊บปิ๊บเด็ดขาดคือไม่ทำ อันที่สามเป็นไงครับ มานึกถึงความดีที่เราทำในอดีต เคยทำบุญวัดนั้นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการเปรียญกฐินผ้าป่านึกให้หมดเลยนะครับให้เด็กขอทานให้สุนัขจรจัดสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนนึกให้ได้ทุกวันใครนึกไม่ได้ทำไมครับ จด หลวงพี่เนี่ยทำมาแล้วครับจดครับเพราะความจำสั้น